วันนี้นะครับนะเราจะดูนะว่ารัฐบาลเนี่ยใช้เงินไปมหาศาล ไปกับการลด เอาน้ำลดหัวตอผมเรียกโครงการลดน้ำหัวตอโครงการแจกเงินนี่นะครับนะก่อนนี้ก็แจกเงินไปกับคนที่ ไม่สามารถจะเติบโต14 ล้านคนแรกนะครับ ก็แจกเงินเพื่อจะหวังฐานเสียง หวังข้อมูลด้านประชากรศาสตร์14 ล้านคนที่อยู่ในมือทุกคนมาลงทะเบียน นะบัตรคนจน ใช่ไหมครับ แล้วต่อมากับล่าสุดที่มีเหตุการณ์โควิดเนี่ย รัฐบาลก็แจกเงินไปนะให้คนไปลงทะเบียนซึ่งอาจจะมีคนที่ยากจนจริงๆเดือดร้อนจริงๆ แต่ก็มีคนที่มากมายนะ ที่แม่งไม่ได้เดือดร้อนเหี้ยอะไรเลยนะ ต่อให้น้ำท่วม ไฟไหม้แผ่นดินไหวคนพวกเหี้ยนี้มันก็ไม่ทำมาหาแดกอยู่แล้วมันก็นอนเกาไข่อยู่บ้านอยู่แล้ว หรือคนบางคนก็มีอาชีพส่วนตัวค้าขายอยู่แล้ว มีธุรกิจอยู่แล้วแต่พอรัฐบาลเปิด ให้ลงทะเบียนคนนี้ก็ไปลงทะเบียนได้เงินมา 15,000 เดือนละ 5,000 3 เดือนนะครับเงินจำนวนนี้แทนที่จะไปช่วยคนที่เขาเดือดร้อน ก็ ไหลเข้าไปอยู่ในมือคนที่ไม่ได้เดือดร้อน แต่ก็มีคนที่เดือดร้อนที่มหาศาลไม่ได้รับการช่วยเหลือ ไอ้โครงการคนละครึ่งก็เหมือนกัน เงินนี้มาช่วยใช้เกิดการจับจ่ายใช้สอยเนี่ย ก็ไหลไปในมือของคนที่ไม่ได้เดือดร้อน ไอ้คนเดือดร้อนจริงๆก็ไม่ได้รับ ตอนนี้เราใช้เงินไปมหาศาลมาก เศรษฐกิจก็ไม่ได้ดีขึ้น แต่วันนี้สิ่งที่ผมเห็นวันนี้ คือที่ผมพูดถึงเรื่อง นักลงทุนกำลังย้ายฐาน จากประเทศไทยไปเวียดนาม นะปีแล้วนะครับนะ เวียดนามมีเม็ดเงินเข้าไปลงทุนใหม่เฉพาะปีที่แล้วนะ 8.8 แสนล้านบาท นะครับ ซึ่งขณะมีโควิดนะครับ เม็ดเงินลงทุนปีก่อนหน้านั้นปี 62นะประมาณสัก1 ล้านล้านบาทปีที่แล้วเนี่ยเป็นปีที่มีโควิดระบาด แต่เม็ดเงินเขาตกลงแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ประมาณ 20% นั่นเองยังได้ตั้ง8 แสนล้านแต่ขณะประเทศไทยนะ มีแต่นักลงทุนย้ายออกนั่นหมายถึงหายนะที่รออยู่ข้างหน้านะ อุตสาหกรรมส่วนใหญ่นะที่นักลงทุนมาลงเนี่ย เต็มไปด้วยสินค้าที่เป็นอุตสาหกรรม เทคโนโลยี นะโรงงานเหล่านี้จ้างแรงงานคนไทย นะจ้างแรงงานคนไทยเป็นส่วนใหญ่ นะทำให้คนไทยมีงานทำเมื่อคนไทยมีงานทำ ก็มีอำนาจซื้อมีกำลังจับจ่ายใช้สอย ก็ช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจบ้านเรา แล้วก็ไม่ได้แย่งอาชีพคนไทยเท่าไหร่เพราะอาชีพส่วนใหญ่คนไทยคือเกษตรกรดังนั้นวันนี้นะครับประเทศไทยนะครับเรากำลังสูญเสีย นักลงทุน ไปซึ่ง นักลงทุนเหล่านี้จ้างแรงงานคนไทย แต่คนไทยเนี่ยครับ ก็จ้างแรงงานต่างด้าว เพราะธุรกิจอะไรที่เป็นของคนไทย เป็นธุรกิจที่ใช้แต่แรงงาน โลเทค ประมงเอย เกษตรกรรมแรงงานก่อสร้าง สิ่งเหล่านี้ล้วนแต่ใช้แรงงานเท่านั้นซึ่งก็เป็นงานที่คนไทยไม่ทำเช่นเดียวกัน เราจึงต้องใช้แรงงานต่างด้าวนะวันนี้ถึงมีปัญหาเรื่องโควิดระบาดเนี่ยนะครับนะ คนไทยก็ตกงานมากขึ้นมากขึ้นจากนโยบายรัฐบาลทำให้นักลงทุนหนี นะครับ ธุรกิจยักษ์ใหญ่ในประเทศไทยเนี่ยมีไม่กี่รายเนี่ยมันไม่สามารถรองรับคนไทยได้ทั้งหมดนะมันยังมีธุรกิจที่เป็น SME นะครับซึ่งก็เป็นธุรกิจรายย่อย ก็ยังจ้างงานคนไทยอยู่เหมือนกันคนงานหลายคนก็ยังมีงานทำกับบริษัทเหล่านี้ แต่เหตุการณ์โควิดระบาดรอบนี้นะครับ มันทำให้ บริษัทรายเล็กๆตาย ทยอยเจ๊ง นะครับล้มหายตายจากเยอะแยะมากมายมหาศาลในเวลานี้ รัฐบาลไม่เคยเยียวยาคนกลุ่มนี้เลยครับ ทั้งที่คนกลุ่มนี้นะเป็นกลุ่มคนที่ ก่อให้เกิดการจ้างงาน รัฐบาลกลับแจกเงินไปกับใครที่ก็ไม่รู้ ซึ่งคนพวกนั้นนะไม่แจกเงินมันก็ไม่ตายหรอก คนบางคนเนี่ยจะผมบอกแล้วว่าบางคนมันไม่ใช้ชีวิตไปวันๆแล้วก็เยอะซะด้วย ที่เกาะพ่อเกาะแม่เกาะพี่เกาะน้องเกาะเพื่อนก็เยอะ แต่มนุษย์เหล่านี้นะทุกครั้งที่รัฐบาลมีนโยบายอะไรแจกออกมาเนี่ยพวกนี้ก็เข้าไปรับส่วนบุญ รัฐบาลจ่ายเงินพวกนี้ไปเยอะมากตลอดแต่ที่เข้ามาบริหารประเทศนี้นะครับ รัฐบาลไม่เคยสนใจที่จะประคับประคองธุรกิจ วันนี้ผมขอเป็นตัวแทนนะครับของนักธุรกิจมาพูดถึงเรื่องนี้นะถ้าเกิดรัฐบาลนะครับวันนี้นะภาคเอกชนหลายๆแห่งนะ เขาต้องการซอฟท์โลนนะ เงินกู้ดอกเบี้ยต่ำเขาไม่ได้ขอนะครับ นะเขาไม่ได้ขอนะ เขาต้องการเพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจมันแย่เขาทำมาค้าขายไม่ได้ เขาถูกสั่งให้ปิดก็ถูกสั่งให้หยุดก็ถูกล็อกดาวน์ดังนั้นธุรกิจเขาก็เลยสะดุดขาดเงินทุนหมุนเวียนขาดสภาพคล่อง แต่เขาก็เรียกร้องโอดโอยนะรัฐบาลเตรียมเงินไว้ 4-5 แสนล้านเพื่อจะเยียวยาโควิด แต่เม็ดเงินตรงนี้ถูกใช้เข้าไปประมาณแสนล้านนั่นเองนะคนพวกนี้นะคือคนที่จ่ายภาษี คนเหล่านี้นะคือคนที่ก่อให้เกิดการจ้างงาน รัฐบาลควรจะให้ความสำคัญกับคนกลุ่มนี้เพราะพวกนี้คือเส้นเลือดใหญ่ของประเทศไทยถ้าเกิดนะครับ รัฐบาลจัดเงินงบประมาณเงินนะครับ ไม่ว่าจะกู้มาแล้วก็แต่นะ อัดฉีดเข้าไปให้กับธุรกิจเหล่านี้ให้เขาอยู่ได้ ให้เขาประคองตัวไปได้ จนกว่าจะมีวัคซีนนะครับ ถ้ามีวัคซีนเข้ามาใช่ไหมครับมันก็ไม่ต้องล็อกประเทศก็อาจจะกลับเข้าสู่เหตุการณ์ปกติ ธุรกิจเหล่านี้เขาก่อตั้งสร้างตัวมานานบางคนอาจจะ10-20 ปีมาแล้วเนี่ย เขาก็พร้อมจะเดินหน้าต่อ ขับเคลื่อนเศรษฐกิจประเทศไทยต่อไปนะครับ แต่รัฐบาลก็ปล่อยเขาตาย แต่เย็ดแม่งเอาเงินมาจ่ายกับส้นตีนอะไรก็ไม่รู้มาแจกเหี้ยแล้วคนละครึ่ง ไปเที่ยว ชิมช็อปใช้คนพ่อคนแม่อะไรก็ไม่รู้นะครับนะ ใช่ไหมครับ อันนี้แหละครับ ผมนึกว่าเป็นการใช้เงินที่แม่งลดน้ำไปบนหัวตอ จ่ายเงินลงไปนี้มันไม่งอกนะครับแต่ขณะที่มีต้นข้าวอยู่ในท้องนาเนี่ยที่กำลังจะออกรวงเนี่ย เผอิญช่วงนี้ฝนมันแรงเนี่ย แทนที่จะเอาน้ำที่มีอยู่จำกัดเนี่ยไปประคองชีวิตต้นข้าวเหล่านี้ไม่ให้มันตายเพราะมันกำลังจะออกรวง เสือกเอาน้ำไปลดหัวตอเย็ดแม่ ลองคิดดูนะว่าบริษัทเล็กๆน้อยๆเหล่านี้เขาต้องการเงินทุนเพราะช่วงนี้เขาค้าขายไม่ได้ แต่เขาก็ไม่ได้มีความที่จะปิดกิจการนะครับ เขาอยากจะอยู่ต่อเขาอยากจะสู้ต่อ เขาต้องการเงินแล้วเขาไม่ได้ขอเขาต้องการเงินยืม อาจจะเป็นเงินปลอดดอกเบี้ยหรือเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำ หรือปราศจากดอกเบี้ยปี2 ปีอะไรก็แล้วแต่เพื่อให้เขายังไม่ล้ม เพื่อเขาจะไม่ได้ตาย นะครับแต่รัฐบาลกลับไม่ช่วยพวกนี้ไว้ ไม่มีแต่โครงการส้นตีนยัดแม่อะไรก็ไม่รู้นะ จ่ายไปที่ไอ้พวกต้นหญ้าที่ไม่มีราก รดน้ำผ่านไปมันก็แค่ชุ่มชื้นแป๊บเดียวแต่มันไม่สามารถดูดกินน้ำพวกนั้นมาเจริญเติบโตต่อได้ แต่ในขณะที่ธุรกิจในประเทศไทยตอนนี้นะ เขากำลังหล่อเลี้ยงประเทศเรามาโดยตลอดเนี่ย นะถ้าไม่มีโควิดผมเชื่อคนพวกนี้เขาไม่กระทบอยู่แล้ว เพราะรัฐบาลนี่แม่งเหี้ยมาตั้งแต่ต้นเขาก็อยู่เขาได้ แต่ว่าที่ตอนนี้เขาเริ่มล้มเพราะอะไรเพราะเขาถูกล็อกดาวน์ไงใช่ไหมครับเขาเลยต้องหยุดกิจการ ร้านค้าธุรกิจต่างๆเนี่ยมันทำธุรกิจไม่ได้ เขาไม่มีลูกค้าหรือบางถูกสั่งให้ปิด แต่เขาก็ไม่ได้มีความคิดที่จะปลดพนักงานนะ เขาก็เก็บพนักงานเขาไว้ทุกคนเพราะเขาก็รอวันหนึ่งฟ้าเปิด มีวัคซีนมาเขาก็กลับมาทำธุรกิจต่อการจะไล่พนักงานออกนี่มันก็ต้องเสียเวลาในการต้องมานั่งฝึกพนักงานใหม่ดังนั้นบริษัทพวกนี้เขาก็ยังเก็บ พนักงานไว้นะครับแล้วถ้าเกิดเขามีเงินทุนมาหล่อเลี้ยง เขาอีกสักเดือน2 เดือน หรือ6 เดือนก็แล้วแต่เนี่ยหรือปีนึงก็แล้วแต่นะ เขาก็ไม่ล้ม เมื่อวันหนึ่งมีวัคซีนเข้ามานะครับ เขาก็ดำเนินธุรกิจต่อคนเหล่านี้นะถ้าเขาช่วยเงินเข้าไปนะเงินที่เขาจ่ายเข้าไปเนี่ยเขาไปจ่ายไหนครับเขาไม่ใช้จ่ายในการใช้จ่ายกับลูกน้องก็นะ โดยที่รัฐบาลไม่ต้องไปแจกเงินนะ รัฐบาลไม่ต้องแจกเงิน บริษัทพวกนี้เขามีเงินหมุนเวียนเขาก็จ่ายเงินให้ลูกน้องเขา เห็นไหมครับ และคนที่ เป็นลูกน้องของบริษัทเหล่านี้นะเขาคือคนที่มีคุณภาพ นะพร้อมที่จะเดินเจริญเติบโตต่อไปเดินไปกับบริษัทต่อไปนะ แต่รัฐบาลไม่เคยเลยครับที่จะอัดฉีดเงินเข้าระบบบริษัทเหล่านี้ แต่เงินไปใช้จ่ายส้นตีนอะไรไม่รู้ชิมช็อปใช้ นะจ่ายคนละครึ่งเย็ดแม่เย็ดพ่ออะไรก็ไม่รู้นะครับวันนี้แล้วเงินพวกนี้มันก็ไหลไปไหนครับก็เข้าเซเว่น เข้าโมเดิร์นเทรด นะก็ไหลเข้ากระเป๋าในทุนยักษ์ใหญ่อยู่ไม่กี่บริษัทแต่ถ้าคุณไม่ให้เงินพวกนี้กับเงินกู้ของบริษัทเหล่านี้นะเขามีเงินหล่อเลี้ยงธุรกิจเขาเนี่ย เขาก็อาจจะ ลดเงินเดือนพนักงานลง แต่เขาก็ยังไม่ได้ปลดพนักงานนะ เขาก็ยังจ้างงานอยู่รอแค่ เหตุการณ์โควิดมันคลี่คลายเขาก็เดินหน้าธุรกิจต่อทยอยล้มตายไปเรื่อยแล้ว ไม่ไหวแล้วเพราะปีนึงแล้วนะ โควิดนี่ตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว ปลายปีก่อนนู่น แล้วก็เริ่มเข้าประเทศไทยประมาณก่อนเมษา แล้วก็ลากยาวมาจนทุกวันนี้เนี่ย ธุรกิจพวกนี้เนี่ยมันอ่อนเปลี้ยเพลียแรงแต่วันนี้เรากำลังมีความหวังเรื่องโควิดคือมีวัคซีนเกิดขึ้น ใช่ไหมถ้ามีวัคซีนทุกคนฉีดวัคซีนแล้วก็จบแล้วนี่บริษัทเหล่านี้ก็กลับมาทำธุรกิจได้เหมือนเดิมประเทศก็ ไม่ต้องมาล็อกดาวน์ที่อะไรแล้วใช่ไหมครับ เขาก็เดินหน้าทำธุรกิจต่อไปแต่ถ้าปล่อยพวกนี้ตายนะ เราจะมีคนตกงานมหาศาลนะแล้วทำให้เกิดคนตกงานอย่างมหาศาลนะ เราคิดดูบริษัทเขาต้องการเงินยืมกับไอ้พวกลูกนกที่แม่งรอแต่เงินแจก ไก่พวกเปรต ที่รัฐบาลมีโครงการเหี้ยอะไรกูก็เอาหมดนะครับ มันไม่ได้ทำให้ ประเทศนี้เดินหน้าไปได้นะครับ นี่แหละคือปัญหา ผมยกตัวอย่างนะเอานะผมรู้จักกับ เจ้าของแอร์เอเชียนะครับ บริษัทแอร์เอเชียนะ ธุรกิจเขามูลค่าเป็นแสนล้าน คุณคิดไหมว่าเขาจะยอมให้เขาธุรกิจเขาล้ม นะครับเขาไม่ปลดพนักงานแม้แต่คนเดียวนะครับ เพราะใช้วิธีการลดเงินเดือนนะคุณโจก็บอกโชคดีที่เขาขายเครื่องบินไป10 กว่าลำ ก่อนหน้าจะวิกฤตการพอดี ก็เลยมีเงินหมุนเวียนแต่เขาก็บอกว่ามันก็อยู่ได้ระยะหนึ่ง ทุกวันนี้ขาดทุนเดือนละ400 ล้าน สิ่งเหล่านี้นะบริษัทสายการบินอะไรต่างๆนานาเนี่ยซึ่งเป็นคนที่ขนคนนะต่อให้เกิดการท่องเที่ยวรายได้ประเทศนี้จากการท่องเที่ยวเนี่ยสายการบินนกแอร์ไลออนแอร์อะไรต่างๆนานาเนี่ยเขาก็ต้องการเงินทุนแต่รัฐบาลกลับไม่เหลียวแลพวกเขานะ ทั้งที่เขายังเลี้ยงพนักงานเขาอยู่นะครับ เขายังดูแลพนักงานเขาอยู่เลยพนักงานก็ยังมีเงินเดือนใช้อาจจะไม่ได้เยอะมากมายแต่ว่าทุกคนก็ยังมีเงินมีกินมีใช้ อย่างน้อยก็มีเงินซื้อข้าวกิน นะครับ แต่เขาต้องการเงินทุนเพื่อจะหล่อเลี้ยงธุรกิจเขาไม่ให้ล้ม รัฐบาลกลับไม่เคยมองธุรกิจพวกนี้นี่ผมแค่ยกตัวอย่างแค่รายเดียวนะ อย่างแอร์เอเชียเนี่ยตอนนี้ถ้าแค่มีวัคซีนเสร็จประเทศเปิด เขาก็บินได้ต่อเลยก็ไม่ต้องมานั่งเริ่มต้นอะไรใหม่เลยแต่ถ้าปล่อยธุรกิจเหล่านี้ตายนะกว่าจะมีคนมีเม็ดเงินมาลงทุนใหม่เนี่ยมันต้องใช้เวลาอีกนานเลยนะธุรกิจ SME รายย่อยทั้งหลายแหล่นะครับวันนี้ที่เขาขาดสภาพคล่องเนี่ย วันนี้รัฐบาลต้องอัดฉีดเงินเข้ามา ค้ำประกันกับสถาบันการเงินแล้วมีโครงการให้สินเชื่อที่เป็นซอฟท์โลนเพื่อประคองเขาอยู่รอดไอ้พวกนกลูกนกให้แม่งตายไปเย็ดแม่คนนี้ไม่มีทางตายหรอกคนบางคนมันอยู่มาแต่ผมยังไม่เคยเห็นแม่งสมัยก่อนมันก็ไม่เคยทำงานมันอยู่มาเป็นสิบสิบปีเด็กๆแถวบ้านผมหลายคนไม่เห็นแม่งต้องทำงานทำการส้นตีนอะไรเลย มันอยู่ได้มาเป็นสิบสิบปี เกาะพ่อมั่งเกาะแม่มั่งเกาะเพื่อนมั่งอะไรมันก็ยังอยู่แต่พอมีโครงการไอ้พวกส้นตีนพวกนี้นะช็อปใช้ลงทะเบียนเนี่ยมันก็ไปลงทะเบียนได้เงินมาฟรีๆคนพวกนี้มันเป็นต้นหญ้าที่ไม่มีรากมันไม่มีทางที่จะเจริญเติบโตรัฐบาลจะแจกเงินไปเท่าไหร่ก็หมดไปกับคนพวกนี้แล้ว มันได้มันก็เอามันไม่ได้ก็นอนอยู่เฉยๆมันไม่ได้เดือดร้อนจริงๆนะครับ แต่คนที่เดือดร้อนจริงและเป็นกำลังขับเคลื่อนประเทศเราเนี่ยคือพวกธุรกิจ นะผมนั่งมองดูมานานเนี่ยผมยังไม่เห็นมีนโยบายเหี้ยอะไรเลยนะที่จะไปช่วยไอ้พวกเศรษฐกิจนั้นทั้งนี้พวกนี้นะครับเขามีเงินเดือนมีรายได้ เขามีงานทำเนี่ยเขาก็มีเงินใช้ ไม่ต้องรอรัฐบาลแจกเสียด้วยซ้ำ อันนี้เอาอย่างล่าสุดผมยกตัวอย่างนะครับอันนี้นะ ประเทศนี้แม่งเต็มไปด้วยการ เส้นสายระบบเส้นระบบสายระบบทุจริตคอร์รัปชันระบบตังทอน ใช่ไหมมีบ่อนไม่รู้อยู่ที่ไหนจับไม่ได้ปราบปรามไม่ได้เจ้าหน้าที่กินร่ำรวยกันตลอดมีเงินเดือนกินตลอดเวลาแต่ว่าก็ไม่ได้ทำหน้าที่ นะประชาชนจะตายห่าอยู่แล้ว ยังไม่รู้เลยว่าบ่อนอยู่ตรงไหนอย่างล่าสุดเนี่ยคุณดูนะทุนยักษ์ใหญ่ประเทศเรา คือ CP ประเทศเราเนี่ยแย่มานะครับแต่ CP รวยขึ้นทุกปี ประเทศบริษัทอื่นแม่งล้มขาดทุนอะไรกันยอดขายตกอะไรแต่ว่า CP รวยขึ้นประกาศผลประกอบการทุกปีรวยขึ้นอันดับเศรษฐีโลกขยับขึ้นทุกปีล่าสุดนะครับเนี่ยอย่าง CP ประกาศ ประเทศเราไม่เคยตื่นเต้น เรื่องวัคซีนใช่ไหม ประเทศอื่นเขาสั่งซื้อวัคซีนกันหมดแล้วประเทศไทยยังไม่ขยับเลยล่าสุดครับบริษัทแล้วนะอะไรติก้านะครับที่ผลิตวัคซีนรายใหญ่ของโลกนะ เขาขายวัคซีนไป ทั่วเลยใช่ไหมครับ แต่ของเราจะซื้อกับ ไบโอเทคซึ่งเป็นบริษัทที่ร่วมทุนกับ CP ทุ่มเงิน 15,000 ล้าน ถือหุ้น 15% ของ ไบโอเทค และรัฐบาลมีโครงการจะซื้อวัคซีนกับที่นี่ จะตั้งบริษัทผลิตเอง แล้วก็ซื้อที่นี่ไม่รู้เลยว่าแม่งไอ้เหี้ยใช้ได้จริงหรือไม่ได้จริงรู้วัคซีนจีน เนี่ยที่วัคซีนฝรั่งนี่แม่งได้ผลชาติอื่นนะ ญี่ปุ่นเขาก็ฉีดกันอเมริกาเขาก็ฉีดกัน นะถ้าผมจะเลือกฉีดระหว่างวัคซีนจีนกับวัคซีนนู่นผมก็เลือกฉีดวัคซีนยุโรปดีกว่ายังไง นะครับมันก็ผ่าน FDA นะผ่านใน องค์กรของอเมริกาเนี่ย มันก็ต้องดีของจีนอยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่วันนี้ประเทศเราเนี่ยมีโครงการจะซื้อจากไบโอเทคแล้วก็รู้อยู่นะว่าเป็นบริษัทของ CP ใช่ไหมกลัวที่สุดเลยเพราะบริษัท CP ถนัดเกมการผูกขาดอยู่แล้วเกมการล็อบบี้อยู่แล้วนะใช่ไหม วันนี้ในข่าวออกเลย CP ทุ่มถือหุ้น 15% Biotech เพื่อที่จะผลิตวัคซีน แล้วก็ขายรัฐบาลไทยใช้คนไทยนะถ้ารัฐบาลซื้อแจกก็หมายความว่า เงิน ก็จะเข้าบริษัทนี้ซึ่งมี CP ถือหุ้นใช่ไหม แล้วทำไมไม่เปิดให้มันมีการซื้อวัคซีนอย่างเสรีหรือว่าเปิดให้ที่อื่นเขาทำไมจะต้องผูกขาดซื้อใครรายใดใดหนึ่งทำไมไม่ซื้อกับบริษัทไฟเซอร์หรือบริษัท อะไรนะ ที่เขากำลังฉีดอยู่ตอนนี้ ทำไมต้องมานั่งรอไอ้ไบโอเทคทุกอย่างไม่มีการเมืองหมดเลยไหมครับ ผมมานั่งถึงบางอ้อตอนนี้นะอ๋อ ทำไมเราไม่เคยตื่นเต้น คิดจะอยากจะได้วัคซีน เพราะเรารอ CP หรือเปล่าคุณก็รู้อยู่แล้วว่า ค่ายนี้ถนัดเกมผูกขาดถนัดเกมล็อบบี้แล้วก็ไม่รู้เลยวัคซีนที่ได้มามันจะถูกจริงหรือเปล่าจะมีประสิทธิภาพหรือเปล่า นี่คือความน่ากลัวนี่คือความมืดมนของประเทศเราณเวลานี้วันนี้ที่ผมเรียกร้องคือว่าเฮ้ยวันนี้ ผมอยากให้ดูแลพวก เหล่า SME ที่เขาเป็น คนที่เกิดการจ้างงาน และทำให้คนไทยมีงานทำอยู่เขาล้ม มันก็ล้มทั้งระบบ วันนี้เราสูญเสียนักลงทุน ต่างประเทศแล้วเรายังจะสูญเสียธุรกิจซึ่งเป็นของคนไทยเหรอ ครับ